สวัสดีจากออสเตรียยุโรปค่ะคุณผู้ชมเช้านี้เฮามีนัดกับย่าซึ่งจะไปรับย่ามาช้อปปิ้งตอนเวลา9โมงเช้านะคะหลักกคือเฮาจะต้องช้อปปิ้งให้เสร็จเรียบร้อยก่อนที่น้องอเล็กจะเลิกเรียนประมาณเที่ยงนะคะ คือเราจะต้องไปรับน้องอเล็กไม่เกินเที่ยงเนาะดังนั้นก็คือว่ามื้อนี้ปะป๋าแล้วก็แม่จ๋าแล้วก็ย่าไปช้อปปิ้งกัน3คนค่ะพี่น้องแล้วมื้อนี้เป็นมื้อที่ชุลมุนวุ่นวายมากคือเป็นมื้อที่แม่จ๋าจะต้อง take care Oma ดูแลย่านะคะ เพราะว่าจะปล่อยให้เพิ่นย่างคนเดียวบ่ได้เพิ่นซื้อหยังเพิ่นหยิบหยังเพิ่นต้องมาถามนู่นนี่นั่นก็นี่แหละจนฮอดเวลาเที่ยงค่ะพี่น้องและตอนนี้เราก็มารับน้องอเล็กค่ะพี่น้องที่โรงเรียนแล้วก็ย่าก็ตื่นเต้นนะคะ เขาไปรับน้องอเล็กอยู่ห้องเรียนนะคะแล้วก็น้องอเล็กเห็นย่าเพิ่นก็ดีใจหลาย แล้วทีนี้ผลการของการช้อปปิ้งมื้อเช้าเนี่ยคือยังไม่เสร็จเรียบร้อยค่ะคุณผู้ชม หลังจากที่รับน้องอเล็กจากโรงเรียนแล้วเราก็เลยไปอีกเมืองหนึ่งค่ะ เพื่อพาย่าไปช้อปปิ้งซื้อของอีกค่ะคุณผู้ชม แต่ว่ามื้อนี้เป็นมื้อที่หนาวมากๆ แล้วก็ฝนตกตลอดทั้งมื้อเลยค่ะหมดมื้อเลยฝนตกค่ะพี่น้อง แต่ว่าย่าก็สู้บ่ถอยค่ะ ไปช้อปปิ้งเพื่อที่ว่าจะซื้อของไปต้อนรับวันคริสต์มาสจัดบ้านนู่นนี่นั่นอิหยังประมาณนี้นะคะ ตอนนี้ก็คือเวลาเที่ยงแล้วก็ฝากมื้อเที่ยงไว้ที่ร้านแมคโดนัลด์เช่นเคยเนาะที่จริงเราจะไปอีกร้านหนึ่งแต่ว่าคนหลายค่ะพี่น้องก็เลยต้องมาใช้บริการแบบว่าสั่งแล้วก็กินในรถค่ะ เอาขึ้นราคาอีกเหรอ <laughs> ต้องหันรถวันนี้ขึ้นราคา
This 370, this half kilo.
อือฮึ อันนี้ลูกเล็กไง
Very small.
อ่าฮะ
Yeah, you want always this one you want.
มะม่วง หลังจากพาย่าตะลอนร้านนั้นร้านนี้ช้อปปิ้งซื้อของสำหรับวันคริสต์มาสแต่งบ้านโน่นนี่นั่นเรียบร้อยแล้วเราก็แวะมาซื้อของกินของใช้ก่อนที่จะเข้าบ้านกันค่ะพี่น้องสำหรับมื้อนี้ยาวไปค่ะ ช็อกโกแลต ช็อกโกแลตสีขาวรสมะพร้าว โอเค
ไปไม่เนียนน
โอเค พอแล้ว
หนึ่งสองสามสี่ห้า
1 ยูโร เคเซ
ไม่
เอาทำไมร้านคือเป็นว่างๆมื้อนี้บ่ค่อยมีหยัง เกิดอะไรขึ้น Big Sale ติ คนซื้อเหมาหมดเลย หลังจากที่ซื้อของกินร้านนี้แล้วเราก็จะแวะเข้าบ้านเลยค่ะ เดี๋ยวจะไปส่งย่าแล้วแม่จ๋าเองจะต้องกลับไปบ้านนะคะ เพื่อจะไปจัดตกแต่งบ้านต่อนู่นนี่นั่นนะคะ และอีกอย่างคือเดี๋ยวช่วงค่ำมีโปรแกรมต่อค่ะพี่น้องเดี๋ยวเราจะต้องไปบ้านย่ากันอีกนะคะ ซึ่งก็มื้อนี้กิจกรรมมื้อนี้คือแบบยาวไปยาวไปอีหลีค่ะพี่น้อง แต่ว่าช่วงที่ว่าไปช้อปปิ้งซื้อของของแต่งบ้านก็คือว่าแม่จ๋าต้องขออภัยเนาะว่าคือแบบแม่จ๋าบ่สะดวกที่จะถ่ายวิดีโอให้เบิ่งอีหลีค่ะพี่น้อง ต้องคอยเบิ่งย่าซื้อของเลือกของนู่นนี่นั่นอิหยังประมาณนี้เนาะนั่นล่ะดังนั้นก็เลยบ่สะดวกมื้อนี้ก็ขอผ่านนะคะ แล้วก็หลังจากที่เฮ็ดอันนี้แล้วเดี๋ยวแม่จ๋าจะพาออกไปเบิ่งสวนผักค่ะถ้ามีเวลาเดี๋ยวก่อนจะไปบ้านย่าค่ะ และตอนนี้แม่จ๋าเองก็จัดตกแต่งบ้านแล้วเป็นบางอย่างนะคะ แล้วก็ในระหว่างที่ รอพ่อบ้านเพิ่นเคลียร์งานเคลียร์หยังนู่นนี่นั่นกับน้องอเล็กเนาะคือตอนนี้แม่จ๋าก็แต่งตัวอิหยังเรียบร้อยเตรียมกระเป๋าเตรียมหยังเรียบร้อยแล้วล่ะแล้วก็ระหว่างที่รอป๊าป๊ากับน้องอเล็กเพิ่นเรียบร้อยนะคะแม่จ๋าก็เลยถือโอกาสมาพาพี่น้องมาเบิ่งอัปเดตผักสวนครัวของเราค่ะ อันนี้นะคะเป็นผักกาดเขียวปีค่ะพี่น้องตอนนี้คือเขาก็ยังอยู่ดีนะคะแล้วก็ผักชีต้นน้อยๆอยู่ตรงนี้เขาก็ยังโอเคอยู่ค่ะ ซึ่งหลายมื้อแล้วที่แม่จ๋าบ่ได้เข้าสวนผักค่ะ เพราะว่าคือฝนเขาตกตลอดนะคะ แล้วก็มัวแต่อยู่ในบ้านแต่งบ้านจัดทำความสะอาดตกแต่งนู่นนี่นั่นสถานที่หยังต่างๆเนาะ พาไปช้อปปิ้งแหน่ไปเบิ่งซื้อของเฮ็ดวิดีโอนู่นนี่นั่นอิหยังแหน่คือก็บ่ค่อยมีเวลามาเบิ่งสวนผักเลยค่ะช่วงนี้นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็คือพยายามแบบว่าคือต้องมาเบิ่งให้ได้อะสวนผักว่าเป็นจั่งใดในช่วงนี้เนาะเพราะว่าข่าวว่าเหมือนหิมะจะตกหลายมื้อแล้วล่ะแต่ก็บ่ตกเนาะเพราะว่าช่วงนี้อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยๆค่ะพี่น้องมื้อนี้ถือเป็นอากาศดีก็เลยเดี๋ยวนี่แหละพาพี่น้องมาเบิ่งสวนผักของเราค่ะ จะประมาณนี้นะคะ ถึงว่าเขาจะบ่งามไวหรือ บ่ค่อยโอเคส่ำฤดูร้อนฤดูซัมเมอร์แต่ว่าก็แม่จ๋าถือว่าได้ขนาดนี้ก็โอเคดีแล้วนะคะสำหรับพืชผักสวนครัวของเราก็ประมาณนี้ค่ะ ก็พอได้เก็บกินนะคะ ส่วนผักชีผักหยังก็คือแม่จ๋าก็เก็บกินอยู่เรื่อยๆอยู่ค่ะมื้อนี้เราจะไปบ้านย่ากันก็เนื่องจากว่า คือย่าบอกว่าเดี๋ยวว่างๆตอนค่ำๆกลับมาแหน่เด้อเดี๋ยว ย่าเพิ่นบอกว่าเพิ่นจะเฮ็ดขนมรอนะคะเออนั่นล่ะก็เดี๋ยวเราจะไปแล้วก็เดี๋ยวจะน่าจะมีลุงมาเนาะแล้วก็ น่าจะมี ลุงอีกคนหนึ่งแล้วก็ป้าสะใภ้เนาะที่เห็นอยู่ในวิดีโอบ่อยๆน่ะเพิ่นก็จะมาร่วมสมทบนำคือกันณมื้อนี้นะคะเออนั่นล่ะคำนี้ล่ะนั่นล่ะดังนั้นก็คือว่าคิดว่าจะยาวไปยาวไปจนดึกพู้นล่ะมื้อนี้เออก็คือช่วงนี้แม่จ๋าก็เมื่อยค่ะพี่น้องอิหยังคือแบบหลายสิ่งหลายอย่างเนาะแล้วก็ คือก็ต้องมาช่วยย่าเพิ่นเลือกแล้วก็ซื้อของแต่งบ้านนู่นนี่นั่นนำเพราะว่าเนื่องจากว่าย่าเพิ่นก็อยู่คนเดียวนะคะแล้วก็ ลูกสาวเพิ่นว่าน่าจะมาลูกสาวกับลูกเขยน่าจะกลับมาบ้านก็จะประมาณ เดือนหน้าค่ะพี่น้องหลังจากที่แม่จ๋าเคยเล่าให้ฟังว่าเพิ่นอยากย้ายประเทศไปอยู่ประเทศอื่นนั่นล่ะ แล้วทีนี้เพิ่นก็ไปอยู่ประเทศอื่นส่วนมากเพิ่นก็จะไปประเทศอื่นประเทศนั้นประเทศนี้แหละเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านกับย่าปานใดนะคะพี่น้องเออนั่นล่ะ แล้วก็ช่วงนี้อากาศหนาวเนาะไปไสในโซนยุโรปก็ส่วนมากจะหนาวเพิ่นก็เลยแบบว่า ช่วงคริสต์มาสช่วงปีใหม่เพิ่นก็จะกลับมาอยู่บ้านนะคะหลังคริสต์มาสหลังปีใหม่เดี๋ยวเพิ่นก็จะไปอีกนะคะประมาณนั้นเพิ่นก็บ่มีลูกมีเต้าเนาะเพิ่นโสดนะคะ น้องสาวกับน้องเขยปะป๋าน่ะเออนั่นล่ะ ทีนี้แม่จ๋าก็เลยพาย่าพาไปซื้อของไปจัดตกแต่งบ้านนู่นนี่นั่นอิหยังประมาณนี้นะคะรอเดี๋ยวลูกสาวเพิ่นกลับมาก็จะโอเคค่ะพี่น้องก็เฮ็ดรอเพิ่นไปประมาณนี้นะคะสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นหอมกับกระเทียมที่แม่จ๋าปลูกทิ้งไว้เนาะแต่ว่าก็ปลูกก่อนทุกปีที่เคยปลูกนะคะปลูกไว้นะคะสังเกตว่าจะบ่ค่อยเกิดนะคะหอมกับกระเทียมบ่ค่อยเกิดค่ะปีนี้แต่ว่าสำหรับอย่างอื่นก็คือก็ยังโอเคอยู่อันนี้ก็จะเป็นแบบเหมือนขึ้นฉ่าย นะคะ เหมือนขึ้นฉ่ายของไทยเฮาผักแป้นนู่นนี่นั่นก็พอได้เก็บกินค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับในส่วนของบักเขือก็คือว่าใบบักเขือเขาก็เริ่มไปแล้วค่ะ เนื่องจากว่าบ่มีแสงแดดแล้วก็อากาศก็คือหนาวมากๆ น้ำค้างเป็นน้ำแข็งนะคะ ใบบักเขือของเฮาก็โสนหมดแล้วค่ะ เหี่ยวหมดแล้วนะคะ ก็เลี้ยงได้เท่าที่เลี้ยงได้ค่ะพี่น้อง ไหวก็ไหว บ่ไหวก็คือก็จากลากันไปนะคะ ก็บ่เป็นหยัง ปีหน้าฟ้าใหม่ก็จั่งว่ากันใหม่ สำหรับตอนนี้คือเสียง <laughs> ป๊าป๊ากับน้องอเล็กไปสตาร์ทรถถ่าแล้วค่ะพี่น้อง เดี๋ยวแม่จ๋าจะฟ้าวเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งเนาะ สำหรับสตรอเบอรี่ก็โอเคดีค่ะ มีดอกมีหน่วยให้ออกมาเรื่อยๆ สำหรับผักสลัดอิหยังต่างๆ ทางนี้ก็โอเคดีอยู่นะคะ ก็บ่มีปัญหาอิหยังเนาะ สำหรับช่วงนี้ก็คือว่าแม่จ๋านี่ อันนี้เป็นดอกไม้ที่แม่จ๋ารื้อไปเมื่อวานก่อนที่แม่จ๋าเล่าให้ฟังเนาะ แต่ว่าบ่ได้เฮ็ดวิดีโอให้พี่น้องเบิ่งนะคะ นั่นล่ะ ฟ้าวเฮ็ดฟ้าวเข้าบ้าน เนื่องจากว่าอากาศหนาวมากๆค่ะ แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวแม่จ๋าจะต้องฟ้าวไปแล้วค่ะ เพราะว่าพ่อบ้านเพิ่นสตาร์ทรถรอแล้วนะคะ กับน้องอเล็กนั่งรออยู่ในรถแล้วล่ะ สำหรับผักคะน้าใบหยิกนี่แม่จ๋าก็พอได้เก็บกินเรื่อยๆค่ะ ฮัลโหล สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไปไหนคะ
หาโอมา
ไปหาโอมา ไปหาย่ากัน
ครับ
ถ่ายอันในสวนให้เบิ่งบ่ทันแล้ว มาสตาร์ทรถถ่า ฟ้าวหลาย <laughs> อยากไปหาโอมา เราจะไปหาโอมากัน ฝนตกหมดมื้อหมดคืนเลยค่ะพี่น้อง อากาศก็เย็นเย็นเบิ่งนะ โอ้ บรรยากาศนะคะ ข่าวว่าหิมะจะตกบ่ตกจ่อย เพราะว่าเหมือนอากาศเขาจะอุ่นๆค่ะพี่น้อง อากาศก็ค่อนข้างจะเปลี่ยนแปลงเบิ่งปลายเขานะคะ เมื่อวานหิมะก็ยังหลายกว่ามื้อนี้อยู่ แต่ว่ามื้อนี้ฝนตกแล้วก็อากาศอุ่น หิมะหายหมดแล้วค่ะพี่น้อง อากาศก็จะประมาณนี้ค่ะ ดีต่อสวนมากๆนะคะ สวนผักงามมากๆนะคะ ฝนตกอีกแล้ว ตูเข้ามาก็หอมขนม โอมาทำขนมค่ะ อุ้ย น่ากินจังเลย
Ich bin
ทำ อย่าทำ อย่าทำ
Jetzt die sind nein, das ist ruhig.
Aber Oma, aber ich tut die
Du, da, mach.
นั่นแหละ
Gleich was.
Ah, nein,
ปั้นแป้งใหม่ก่อนลูก ปั้นแป้งใหม่ก่อน
Hier, ab hier,
Für die etwas musst du machen.
อืม
Da, das, ein größeres.
ช่วยก่อน ช่วยก่อน
Such da ein größeres Ding aus, dann passt.
ช่วยโอมาติดไส้ขนม
Ich mache es
อันนี้เป็นแยม สตรอเบอรี่แยม
Magst du das schon mal?
ทาจังสิ
Ist nicht platt. Das ist nicht.
โอมาบอกว่าให้ทำอย่างนี้
Mit dem.
Ein bisschen.
นี่แล้วก็จะไปอบ
Und
Schau.
Da muss ein bisschen Mehl sein.
มาถึง หอมขนมโอมากำลังทำขนม
Es geht nicht so.
Ist kaputt.
เดี๋ยวช่วยโอมาก่อน
Mit dem Mehl geht nicht
โอมาเฮ็ดต่าง หลายเลย
ins Mehl, oder?
Was?
Ins Mehl geht's nicht.
นี่ หนูทำไหมลูกช่วยไหม
Mhm.
ช่วยทางนี้ไหม
Mhm.
เฮ็ดต่างหลายถาดเลยโอมากำลังอบอยู่ก็มีกำลังปั่นแป้งก็มีประทันอบก็มี นี่ โอเค มื้อนี้มันพอลุงนั่งคุยอยู่กับป้าป๋าลุงก็อยู่
แก ก็ไก่นะใครในเล่า
เอา
Schau da mal, dicke,
ฮะ
dicke. Ist
อันนี้คืออบเสร็จแล้วบ่ทันใส่ใส่
der los.
แต่อันนี้คือใส่ใส่แล้วนะคะ แล้วก็โอมาก็โรยน้ำตาล โรยน้ำตาลใส่แล้วก็เอามาเก็บใส่กล่องแบบนี้นะคะ เอาไว้ทาคริสต์มาสหรือ
Oma, die Oma haben kein Zucker, damit
ปีใหม่เนาะ ต้อนรับลูกหลานมาบ้านนะ
dann Zucker auffüllt, okay?
คะ ก็ประมาณนี้แต่ว่าบ้านเฮาก็บ่
Die Oma haben kein Zucker, oder?
ค่อยได้เฮ็ดดอกเพราะว่า ไม่ค่อยมีใครไปบ้าน แล้วก็บ่ค่อยมักขนมบันไดค่ะพี่น้อง แต่ว่าอาจจะเดี๋ยวอาจจะชวนป๊าป๊าเฮ็ดหรือไม่งั้นก็ไปซื้อมาไว้นะคะเพราะได้เป็นพิธีประมาณนั้นเนาะเพราะว่าเป็นเทศกาลที่แบบ
Oma, Zucker.
ทุกคนก็น่าจะเริ่มเฮ็ด ขนมกันแล้วนะคะทุกบ้านค่ะ
Aber put this away, put this away, please.
พอแล้วลูกอันนี้น้ำตาลเยอะแล้วไม่เอา
Na, die sind schon. Genug Zucker.
Und über diesen
สั้นสั้น
Ich mach's dann mit Marmelade.
สั้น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  ใส่
Aber zuerst muss ich das wegklären.
สั้นให้ทั่วๆไหมลูกไปให้ทั่วๆให้ทั่วถึง ให้โดนน้ำตาลทุกอัน โอ้ เบาหวาน น้ำตาล ไหลค่ะ
Marmelade rein, zusammenlegen.
พอแล้วลดน้ำตาลเอาเก้าอี้มาเอาเก้าอี้มา เอาช้อนมาด้วยใส่แยมทาแยม ยืนง่อยแล้วยืนง่อยแล้วอ่ะใส่แยมลงไป อย่างนั้นแหละลูกใช่ แล้วก็เกลี่ยๆอย่าใส่เยอะเดี๋ยวมันล้น ทาทาทาแล้วก็เอาอีกแผ่นหนึ่งปิด เยอะเกินไหมล่ะ ทาเสร็จแล้วทาเสร็จแล้ววางใส่กล่องนี้เลยลูก
Schau, dort haben wir es eine ein bisschen zum Trocknen. Nein. Die, da eine.
โอเค
Ein bisschen trocken ist hinein.
Meist alles.
In der Mitte, wo es aufliegen, da muss man Marmelade nicht da. Ich hab das eh schon.
เอาทาอีกให้มาม่าช่วยไหมเนี่ย
Ja.
ยะโอเคมาม่าช่วย หลังจากที่เฮ็ดขนมเสร็จแล้วก็นั่งดื่มกันสักพักพี่ชายคนโตก็ชวนไปบ้านเพิ่นนะคะไปเบิ่งอันนี้เป็นผลงานของเพิ่นเพิ่นมักเฮ็ดงานไม้ประดิษฐ์ประดอยทุกสิ่งทุกอย่างเองเหมือนปู่ค่ะ พี่ชายคนโตนะคะ แล้วก็จะมีมาพี่ชายคนรองอีกคนนึงแล้วก็ป้าสะใภ้มานำกัน อันนี้คือลุงอีกคนนึงเพิ่นได้ไปสำหรับแม่จ๋าก็ได้มา2ชิ้นหนึ่งในนั้นก็จะเป็นอันนี้นะคะ เดี๋ยวมื้อหลังแม่จ๋าจะพาไทยเบิ่งนะคะ ว่าได้หยังมาแน่นะคะ
Take it.
Die kostet da oben eine da, oder was weiß ich.
ฮะ
Take it.
บ่มี
Nein, nein, die brauchst du, Hermann. Nein, die brauche ich nicht.
โอ้
Wir werden nur eine.
ชัว
Wieso hast du noch eine?
Danke ป๊าป๊า pay
Und? Ja, grüß dich auch noch.
ป๊าป๊า จ่ายตังค์ป๊าป๊าจ่ายตังค์
Du grüß dich.
เช้า
Diese
So groß
Holzerne ist das.
Ja,
ว้า
wahrscheinlich, ja.
Fertig.
Wie magst du denn das? Ist ja Wahnsinn. Das ist ja irre.
Nein, die hat er nicht gemacht.
Die hol ich vom Müll.
Geh, echt oder was?
Ja.
Das gibt's ja gar nicht.
Fertig, gell? Du kannst ein bisschen umstreichen oder was, ja.
Echt bärig, gell? Umstreichen, ummalen, wie du willst,
Nein, nein, du
Sowieso.
Oder dekorieren oder.
brauchst gar nichts noch.